นีเดียวจะได้นะครับมีบรรจุดเตดียวเองปีคุยกันแล้วก็มีเตรียมตัวตั้งแต่เช้านะครับช่วงที่เราจะเข้าสู่การประชุมวิชาการเครือข่ายือเวกรรมไฟฟ้าดังเสร็วเป็นครั้งที่5แล้วโลยร,ราชมนครพระนครต้องขอขอบคุณท่านเป็นอย่างสูงที่ให้เกียรติมาเป็นประธานในพิธีเปิดการประชุมวิชาการเครือข่ายวิศวกกรรไฟฟ้านในครั้งนี้ คณะวิศวกรรมศาสตร์หลงได้รับเกียรติให้เป็นเจ้าภาพจัดการประชุมเครือข่ายวิศวกรรมไฟฟ้าครั้งที่5โดยใช้ชื่อ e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  2013โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อเผยแพร่ผลงานวิจัยของสถาบันการศึกษาต่างๆวิศวกรรวมทั้งผู้ที่สนใจในภาครัฐและเอกชนและขอขอบคุณท่าน เป็นอย่างสูงเอราะอเชิเิกครับผมในนานของคณะสมาชิกสภากรรมารกษรจังหวัดเชียงรายและประชุกต์มีสึกเป็นเกียรในอย่างยิ่งแลนได้เลาให้เกีรยิที่เป็นประธานในพิธีเปิดการประชุมชาติการเครือข่ายริศว่าน์คำเดชพารามหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลทัฒนาหรืออีอินเนยสองศูนย์สามในวันนี้ มหาวิทยาลัยพิษณุโลกีดร่ชมสนับสนุนการส่งเสริมและสนับสนุนให้มีการเผยแพร่ผลงานวิจัยและสร้างความหวังไปอย่างยิ่งว่าเนื้อหาสาระที่ได้จากการสัมมนาเครือ่ายในครั้งนี้จะเกิดประโยชน์อย่างยิ่งไม่แต่กับประเทศชติภาพว้างแต่กับพื้ที่ผมง่วยเหลืจุดอี่ The sun goes down, the stars come out, and all that counts is here and The sky fell on me, fell on me. And that decided you look well on me, well on me. So let's go somewhere i <laughs> Come coming out.